สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ เมื่อวันศุกร์ในซีรีส์ เอ็ม หนึ่งห้า นะคะ ก็ปิดบวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ ชำระราคาในช่วงเย็นอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน จุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ ในส่วนของ volume การซื้อขายก็ ปรับตัวลดลงจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Open Interest เนี่ยปรับตัวลดลงจากเมื่อวันพฤหัสเนี่ยกว่า สามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญานะคะ มองว่าน่าจะเป็นการ cover ในส่วนของสถานะที่ทำกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ในส่วนของนักลงทุนสถาบันเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะ cover สถานะ short นะคะ เนื่องจากว่ามีการเข้าซื้อต่อเนื่องเป็นวันที่สามอีก สองพันสองร้อยเก้าสิบ กว่าสัญญานะคะ ขณะที่ฝั่งของตลาดหุ้นเองเนี่ยนักลงทุนสถาบันก็กลับเข้าซื้อเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นการซื้อเข้ามาเป็นวันที่สี่ในรอบ ห้าวันทำการนะคะ ซื้อซื้อสุทธิไป สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ยังคงต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันนะคะช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลงมาแล้วก็ แรงซื้อของสถาบันเนี่ยทำให้เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยวันนี้ก็ดูค่อนข้างเป็นบวกต่อทิศทางของตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดฟิวเจอร์ในบ้านเรานะคะ ในส่วนของตลาดภูมิภาค ช่วงเช้าเนี่ยเปิดบวก ราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยรวมตามทิศทางของตัวดัชนีดาวโจนส์ที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดพุ่งขึ้นไปกว่า สองร้อย กว่าจุดนะคะ รับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สองแสนสองหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะคะ สำหรับตัวเลขในเดือนเมษายนนะคะ ในส่วนของตัวอัตราการว่างงานก็ปรับตัวลดลงมาที่ระดับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็หนุนในเรื่องของภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ แต่ว่าก็ดูไม่ได้เพิ่มความวิตกกังวลในเรื่องของการที่เฟดจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในส่วนของ ฝั่งเอเชียเองนะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในธนาคารกลางจีนนะคะ มีการประกาศ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แล้วก็เงินฝากลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ทั้งนี้เนี่ยเป็น มาตรการที่ออกมาล่าสุดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่อยู่ในภาวะชะลอตัวค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็ เช้านี้เนี่ย ก็เป็นบวกต่อทิศทางของตลาดหุ้นภูมิภาคนะคะ มองว่าในส่วนปัจจัยภายนอกเองทั้งในฝั่งสหรัฐเองแล้วก็ในส่วนของจีนอาจจะดูเป็นบวกแต่ว่าถ้าดูในเรื่องของทิศทางของค่าเงินบาทเองเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่อ่อนค่านะคะแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยก็ ยังดูค่อนข้างอ่อนแอไม่ไม่ได้ช่วยกระตุ้นการกลับเข้าซื้อของนักทุนต่างชาติเท่าไหร่นะคะก็คงจะมีเพียง นักทุนสถาบันที่ยังซื้ออยู่นะคะในช่วงที่ ก็ยังเป็นช่วงการประกาศงบ ของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเรานะคะของไตรมาสหนึ่งเองก็ยังไม่ได้ ให้ภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามเท่าไหร่นะคะหลังจากที่ หลังจากที่ในส่วนของกลุ่มแบงก์ประกาศออกมาก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ กลุ่ม Real Sector ก็เริ่มประกาศออกมาก็ มีดีบ้างสลับร้ายบ้างนะคะทำให้มองว่าวันนี้เนี่ยตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า เองเนี่ยด้วยสัญญาณ ทางเทคนิคที่ ดูเป็นการ rebound ในทิศทางที่อยู่ในกรอบทางลงอยู่นะคะก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปก่อนแต่ว่า น่าจะไปชะลอแถวระดับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสิบสี่ จุดนะคะก็มีโอกาสที่จะ ถูกขายทำกำไรออกมาแล้วก็อ่อนค่าลงมาทดสอบระดับประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบหก จุดอีกรอบได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อวันศุกร์ยังไม่สามารถเปิด short เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า ได้นะคะก็รอเข้าใหม่ครั้งที่ระดับ หนึ่งพันสิบเอ็ด จุดนะคะเป้าหมายทำกำไร หกถึงแปด จุดตัดขาดทุนเหนือระดับ หนึ่งพันสิบสี่ จุดนะคะส่วน Single Stock Future เนี่ยก็ วันนี้แนะนำเข้าเก็งกำไรในส่วนของ Series เอ็ม หนึ่งห้า นะคะถ้าดูในส่วนของราคาปิดเมื่อวันศุกร์นะคะก็บวกไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ ปิดทำราคาช่วงเย็นอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด สัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยหลังจากที่ไม่หลุดแนวรับเส้น Trend Line นะคะ แม้ว่า Modified Stochastic ยังให้ค่าสัญญาณลบแต่ว่าก็เริ่มปรับค่าขึ้นในเขต Oversold นะคะระยะสั้นก็เลยทำให้มีลุ้น rebound นะคะถ้าดูในแง่ของพื้นฐานเอง Siri เนี่ยมอง backlog ของปีนี้นะคะรอโอนอยู่กว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหก พันล้านบาทนะคะคิดเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเป้าโอนนะคะ ในส่วนของกำไรปีนี้นะคะถ้าว่าจะโต จากปี ห้าเจ็ด ราว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาหุ้นพักฐานลงมาซื้อขายที่ระดับ พี อี ต่ำนะคะแล้วก็มี Dividend Yield ค่อนข้างสูงนะคะก็มองว่าน่าจะมีแรงเก็งกำไรกลับเข้ามาแนะนำเปิด long Siri เอ็ม หนึ่งห้า ที่ระดับ หนึ่งจุดแปดห้า นะคะเป้าหมายทำกำไร หนึ่งจุดเก้าสาม ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด หนึ่งจุดแปดสาม บาทนะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ